สบายดีพี่น้องพบกับยายหนิงบ้านนาอีกแล้วเนาะมื้อนี้น้องสาวกินดองน้องสาวเนาะ มื้อนี้เจ๊พอลล่ามาแต่งหน้าให้น้องสาวเนาะพี่น้อง
มีผู้บ่าวอยู่ปะคะ
<laughs>
มี
มีผู้บ่าวอยู่ก็บ่อึดผู้บ่าวหลาย
เป็นจาก แต่ผัวเขาติ
สาวงามแบบนี้
เอออยากเห็นผู้บ่าวเอ
ได้ยินบ่ สาวงามแบบนี้ลงไปเขาสิญาติกันแหละ
ทั้งเหนือจังเลยบ่าวเหนือบ่าวเหนือ
บ่าวเหนือก็หลายอยู่เด้เนาะมาจากคนเนาะ คือยังบ่ทันได้มาเด้เนาะลุงทางลุงกันเนาะ
บ่
เรามาจากโมงเรามาอยู่
บ่าวเหนือเขามีแต่ผัวเฮา
เจ้พรราจะมาแต่งหน้าให้กระไดคนสวยคนเก่าคนเดิมงามคือเก่าพี่น้องเพิ่นนะ
ครับพี่น้องสุขสุขคนนะคะ
ไม่นะเด็ก
กินหยัง
ทาง
คนสวยก็ต้องสวยนะคะ
พิมพ์ยังไงทาง
<laughs> พอจะไปอยู่มุมใดเนาะมุมนี้บ่ ว้าเธอเพื่อนก็ได้ปกขนาด เพิ่นกำลังแต่งหน้าให้น้องสาวอยู่
แต่งฟรีนะคะไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ
เพิ่นมาแต่งให้ฟรีเพิ่นใจดีเนาะบ้านเดียวกัน คนก็สวยแถมยังรวยน้ำใจอีกคือเขาเจ้าว่าน่ะเนาะ <laughs>
มาใส่เดียว
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวแต่งออกมาแล้วสิงามส่ำใด นางฟ้านางสวรรค์บ่
คนงามแต่งอะไรก็งามคือเก่า
อยากงามเด้อ หลายคนอยู่ทางนั้นก็แต่งหน้า ทางนั้นยายดำ
คนแต่งก็สวยนะคะไม่ได้ขี้เหร่นะคะ
สวยค่ะสวย
ใครไปย่อก็ย่อเจ้าของเองนี่แหละค่ะ
บ่เลผู้บ่าวถามมาเป็นแถบ <laughs>
บ่มีน้ำมันผมแล้วเนาะ
จองไว้เฮ็ดพี่นางแล้วนี่
น้ำมันผมเจ้า
อันนี้
มันไม่ยังไม่ยัง
น้ำมันมะพร้าวอันนี้นี่
มันแข็งเลยนี่ มันบีบบ่ขึ้นเด้อ
เจ้าเอามือจกเอาเด้อคุณยาย
เอาอันนี้แข็งๆถังเอา
แข็งกระทั่งบ่ได้นะคะ
เออเงียบ
อันโบซอเต็มคิว
ถึงบ่
ป้าดเธอแย่เอาบ่
หึ
จนได้แย่เอา
เอาอุ้ย
มันสิเป็นมันๆ เริ่มงามแล้วพี่น้อง เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้ว
น่ามาดูกระตาหน่อยเด้
เบิ่งนะเพลง มึงตาเบิ่งนะ <laughs> คอสิหักแล้ว
ให้ทรงเลย
อุ้ยแน่ร้อนนะ
ฮะเอานี่ร้อนกันนะ
ร้อนแค่นี้เลย
ผมความลายความยาว
ห้องพื้นเรียบร้อยแล้ว เขียนคิ้วบัดนี้ เขาเอิ้นอิหยังว่ารองพื้นเด้เนาะ
แกไหนแม่ มันคือหวานแต่แม่
หวานบ่
เออ
นั่งลง นี่แกะเอาบัดนี้ จอนแล้วลูก ทางนั้นก็ทำสวยคือกัน <laughs> ยืดรีดผม นั่งอยู่ลูกล่ะ นั่งอยู่ ร้อยแล้วจ้า เขียนคิ้วแล้วแล้ว ปัดแก้มแล้วบัดนี้เนาะเฮ็ดหยัง
เปิดเพลงเซยเถอะ
จะถ่าเบิ่ง
ไม่เป็นดีเจนะฮะ เจก็เปิดเพลงเซยแท้
<laughs> ผู้เฒ่าคุ้มจื้อ
เออผู้เฒ่าคุ้มบ่
<laughs> ชายฉกรรจ์เฮ้ยก็เป็นนั่นแหละ
ยิบให้นั่งไหม
บ่มีไผใส่ให้นางนางโสด <laughs> ลูกผัวบ่ได้
เออนางก็บ่มีผัวใส่ บ่เห็นติเขาว่าไอ้ก็
เออ บ่ทันมีลูกผัวสาวโสด ยังเฮ็ดอ่องต่องอยู่นี่
ไม่เอาหรอกเขาย่าน
ไผสิจับสิจองก็จองเข้ามาได้เด้อนี่เด้อ
เขาย่านเขาเอาเฮ็ดผัวดอกเอาเฮ็ดเมียดอก เขาย่านกระเทย
กระเทยก็สิเป็นหยัง
บ่าวเรากลัวกระเทยนะคะ
<laughs> เอาฝรั่งเลยแหละเนาะ
ไอโบแล้วแหละ
หืม
แล้วแหละ
แต่นี้ ยัง แต่งตัว ประมาณกว่า คนอัน
ลงไปก็จะสิตื่น
เช้าเขาอีก
อืม
ฮะ
ลงไปก็จะสิตื่น
อ้าว
นี่
ตื่นคุณยายนงพี่พายนะอิดนะออมก็คอยลงไปแล้ว <laughs> คนอื่นลงไปผัดปิ้งว่าคอยลงไปผัดตกใจ ลงให้ตาสว่าง ทางนี้ก็เขียนเพราะทางนี้พน บ่ยอมทางนี้ก็ <laughs> คุกกี้ซูชิเด้อพี่น้อง
ไม่มีใครยอมใครเลยจริง
ไปยังเนี่ย
<laughs>
แม่
เฮ้อลูก
ไปยังเนี่ย
คนตาลูกคนตาปลอม จะใส่ซาวเด้งดองเลย
ๆแต่ตาบอมสีเขียว
สิฮอด 8 โมงยังแต่งบ่แล้ว
ตอนนี้ก็ลงไอตาลงแก้มแน่แล้วเนาะพี่น้อง
ว่าแล้วให้แต่ง
อีกบ่โดนก็คือสิแล้วแหละเนาะ
9 โมงเวลาโปรแกรม
กรีดอายไลเนอร์
8 โมงแห่เขยอ้อ
เขียนขอบตาเนาะ
แห่ออกจากเรือนแล้วก็แห่เข้าอีก
ว่าบ่เป็นยายเนงบ่เคยแต่งหน้า
นั่นจะนั่นเด้อ หน้าเฮือนเด้อแห่
เจ้เพิ่นรากคนสวยมาแต่งให้ ฟรีเด้อพี่น้องจ้า อ่ะอันนี้ก็กินยมเอาอีกบ่
กี่เป็น
ไทยยังเบลอ
ทางนั้นกำลังทำทรงผม
จากคนว่างเด้
<laughs> ใส่หันหน้าไปดูเฮ้ย งามๆเห็ดงามๆดู
แกดู แกหาดู
โว้ย ตอนนี้กำลังลงอายไลเนอร์ ให้ตาคมกรีดให้ตาคม ให้ตาคม พันเนื้อขาดเป็นท่อนๆๆเลย
เสร็จแล้วเหรอคะ
ลูกคนเดียวบ่
หมดแล้วนี่
คนเดียวนี่แหละตอนนี้กำลังติดขนตาด้วยจ้า
พี่เซคงเจ้าสิไหวเด้
อันเนี้ย
แกดู
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ดึงเอามันเป็นท่อนอยู่ลูกมันเป็นท่อน
มันก็ทนหน่อย
กระท่อนมาแล้วลูกฮักเอา <laughs> วี <laughs> วีมันกาวมันแห้ง
โปเขาจะ
ละเมอนะคะหลับไปก่อนนะคะเดี๋ยวมันเด้ง
หลับหลับหลับ
นักตาย นักเป็นนักเลยฮะเนาะ
อุ้ย มีแต่คนงามๆพี่น้องเบิ่งแน่อุ้ยสาวน้อย อุ้ยคือใหญ่แต่ผู้ทางหน้านี่
ตอนนี้นะ
โบบางบ่มีบ่เท่า
นี่จะรุ่นนี้จ้ะ
เดี๋ยวติดอีกข้างหนึ่ง
อุ้ยตาย
ใส่นานๆมันจึงเด่นจึง
เด้อจ้า
บ่มันเด่นกันมันหนักขนาดเท่าข่อยใส่แหละเออข่อยใส่ละเทื่อหนึงมันหนักเอาแถวอ่ะ
งาม บ่นักดอก นักกระจำมันงามมันก็ทนเอา
อดเอาเพื่อความงามบ่
เพื่อความงาม
ถ้าอยากงามแล้วต้องบ่นว่าหนักสิ
อยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ
ได้แหละ
จนก็ต้องสู้นะคะโอ้ย
แม่น เขาเป็นศัลยกรรมเขาเจ็บจิตตายยังทนมาเขาอยากสวยนะคะ
ยังเกาะคนนั้น
ไปแล้ว
เขาอยู่ช่วยเขา
หุ่นสวยอยู่แล้วพอลล่าน่ะ สองข้าง แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วจ้าตอนนี้กำลังใส่ชุดเนาะ
ใจดีกินเต็มที่กินเบิดมือ
ไม่ได้ใส่แล้วบอกด้วยเข้าอันนั้นบอก ได้สิใส่ให้น้องจนผูกแขนบอกเพราะว่าเพิ่นอ่าน
เรียบร้อยอันนี้เจ้าบ่าวเนาะ โอ้ตีนข่อย
ใช้เกือบเขานะ
สีแดงต้องงามงา
มาพี่ลงมาพี่
มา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 
ไม่ใช่เลยใช่
มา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 
เรียบร้อยแล้วจ้าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องจ้า กดติดตามพบกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ เจ๊พลรามาแต่งให้เรียบร้อยแล้ว พี่ดามาด้วยเฮ้ย งามจะงามบ๊ายบาย
เจ็บ